ช่วงนี้ราคา Sandbox แลดูจะนิ่งๆนะครับ แถมขยับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 5 เหรียญเนาะ เขามีข่าวๆหรือมีอีเวนต์อะไรกันบ้าง วันนี้พี่โจ๊กมา wrap up ให้ดูแล้วก็มารวบรวมมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ ใครสนใจเข้าไปตามกันในคลิปเลย สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจ๊กแล้วก็ Varinthorn's Channel นะครับผม วันนี้พี่โจ๊กมา Update ข่าวสารเกี่ยวกับเกม The Sandbox โดยเฉพาะเลยนะครับ มีข่าวอะไรที่พี่โจ๊กรวบรวมมาบอกเพื่อนๆนะ อะไรที่ทำทันอะไรที่ทำแล้วยังได้อยู่ก็เข้าไปจอยกันนะครับ อะไรที่มีความสามารถไปจับไปจองก็ลองดูนะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกของ The Sandbox นะครับ ก็คือข่าวที่ชื่อว่า Alpha Season 2 นะครับ Game Jam นะ อันนี้เนี่ยเขาเปิดร่วมตั้งแต่วันที่ 5 ก็คือเมื่อวานนะครับ จนถึงวันที่ 18 นะ มีเวลาประมาณ 10 กว่าวันนะครับ 13 วันเนาะ จริงๆสำหรับ Alpha Season 2 เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่จะทำเกมนะครับ ก็มีการประกวดนะ ก็นี่ฮะเขามีกฎในการที่เข้าร่วมอยู่นะ เราไปดู วิดีโอเขานิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นการจะเหมาะกับคนที่ทำเกมนะ นี่ครับของเขาเคยเปิดซีซั่น1มาแล้วนะครับ แล้วก็ให้รางวัลกันแบบเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับรางวัลที่1นะครับเขาให้เป็นเหรียญ SAND เลยนะ 20,000 SAND นะครับ เรามาลองดูราคากันนะว่า 20,000 SAND มันเท่าไหร่นะเมื่อกี้เหรียญ SAND มัน 5 ใช่ไหมตอนนี้นะ 20,000 คูณ 5 นะครับ นี่ก็คือ 100,000 USDT นะครับ หรือประมาณ3 ล้าน 4นะรางวัลที่1นะครับ แล้วก็รางวัลที่2ก็ 15,000นะครับ จนถึงรางวัลที่4ถึงรางวัลที่10ก็คนละ 1,000 SAND เนาะ 1,000 คูณ 5 คูณ 34 นะครับ ก็ประมาณ 170,000 บาทนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการเข้าร่วมก็คือเราเป็น คือสำหรับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำเกมนะ ก็เป็น Game Maker นะครับ เข้าไปโหลด Game Maker เขาแล้วก็สร้างอีเวนต์สร้างเกมเข้ามานะครับ ใครที่อยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปตามได้ ในเว็บของ The Sandbox นะครับ อันนี้อีเวนท์ที่ 1สำหรับคนที่มี land และคนที่มีหรือจะไปเช่า land หรือจะไปรับจ้างทำเกมของบน land ของใครก็ได้นะ หลักๆก็คือเข้าไปดาวน์โหลดตัว Game Maker ตัวนี้ครับโหลดฟรีนะ เข้าไปดาวน์โหลด Game Maker แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนในหน้าเว็บเขานะครับ จากนั้นก็ เข้าไปเรียนรู้ว่าสร้างยังไง แล้วก็สร้างเกมออกมาส่งเข้าประกวดนะครับ นั่นแหละ ก็คนที่ติดอันดับ 1 ใน 10 ก็จะได้รางวัลไปนะ อันนี้คืออีเวนท์ที่ 1 นะครับ เป็น Alpha Season 2 นะครับ Game Jam นะ โอเค ต่อไปเป็นข่าวที่ 2 อันนี้ข่าวใหญ่หน่อยนะครับ ข่าวที่ 2 เขากำลังจะเปิดขาย land นะ เขาเรียกว่า The Mega City Land Sale นะครับ นี่จะเปิดขายในวันที่ 13 นี้นะ นี่ครับ ในวันที่ นะฮะในวันที่ 13 นะ อีกไม่กี่วันแล้ววันนี้วันที่ 6 ใช่ไหมเพื่อนๆก็ประมาณวันพฤหัสหน้านะครับพฤหัสหน้าจะมีการเปิดขาย land นะ เวลา 1 PM UTC ก็ประมาณ 2 ทุ่มเวลาเดิมนะ 2 ทุ่มเวลาเดิมนะครับ โอเค เรามาดูคลิปนี้เขาหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ลักษณะจะเป็นการอยู่ในช่วงน่าจะเป็นช่วงมุมบนขวาเนาะเป็นเขาเรียกว่า Mega City นะครับ นี่ฮะมีทั้งหมด 95 Premium Land 61 Land แล้วก็ 7 Estate นะ Estate ก็คือเป็นใหญ่ๆ ข้างบนที่เห็นนะครับ แล้วก็อย่างเราอาจจะซื้อที่ 60นะประมาณสัก 60 60 นี่ฮะ 61 land ของเราที่เป็น land ปกตินะครับ ใครอยากได้ Premium Land ที่จะได้ NFT สำหรับล็อตนี้ก็ไปจอยกันได้นะครับ ขายอยู่ที่ 4,683 SAND นะ ส่วนราคาของ land ปกติก็อยู่ที่ 1,000 กับ 11 SAND นะครับ 1011 คูณ 5 เนาะคูณ 34 ราคาอยู่ที่ 100,000 นะครับสำหรับ land ราคาปกตินะสำหรับพรีเมียมนะ 4683 คูณ 0 เออคูณ 5 เนาะคูณ 5 คูณ 34 พรีเมียมนะก็อยู่ที่ประมาณ <laughs> เราเบาๆนะครับ เกือบ 800,000 นะครับ โอเค อันนี้เป็น land หรือใครที่มีเหรียญ SAND อยู่แล้ว ก็เข้าไปแย่งไปฉกไปชิงกันได้นะครับ น่าจะดุเดือดพอสมควรนะครับ เนี่ยเขาจะมีpartner ใหญ่ ๆ เข้ามานะครับเนี่ย Eden Change แต่เอาจริงพี่โจไม่รู้จักสักคนเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า ออกมาตรงไหนก็น่าจะเป็นของฮ่องกงอ่ะรอบนี้ประมาณนี้ครับ ก็ ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็estate ใหญ่ ๆ ที่สำหรับพวกเขาเรียกอะไรสำหรับพวก เสี่ยทั้งหลายนะสำหรับพวก เสี่ยทั้งหลายเอาไปประมูลได้ใน OpenSea นะครับ ก็มีทั้งหมด 7 Estate นะ ที่เขาจะเปิดขายนะครับ โอเค เรามาเจอกันในวันที่ 13 Jan นะ พอดีพี่โจ๊กยังมีเหรียญ SAND ค้างไว้อยู่อาจจะเข้าไปร่วมกิจกรรมวันนั้นด้วยนะ เดี๋ยวไปว่ากันวันนั้นนะครับ เอ้า ไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวว่าอีกที โอเคครับ ต่อไปเป็นอีเวนท์ที่ 3 กิจกรรมที่ 3 ของเขานี่ครับ เขาบอกว่า เราเพื่อนๆน่าจะรู้จักตัว FTX แล้วใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้เราเข้าไปเนี่ยครับ พี่โจ๊กแปลเป็นไทยให้อ่ะ นี่ครับ เขาบอกลงทะเบียนแลกเปลี่ยนรับรางวัลคนละ 10 SAND นะ แล้วก็มีแจกทั้งหมด 100,000 SAND นะครับ เพียงเข้าไป เทรดนะครับที่ FTX เนี่ยครับ FTX กับ Sandbox นะครับ คือเป็นเว็บ มันเป็น Exchange อยู่แล้วนะ FTX เนาะสำหรับสายบอทน่าจะรู้จักดี เพราะว่าเขา support บอท ของเว็บเขาได้ดีมากนะครับ พวกบอทเทรดนะ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ไม่มีอะไรก็คือเขาบอกว่าอย่างเงี้ย เราเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนที่ ftx.com นะ ซึ่งพี่โจ๊กก็มีอยู่แล้วนะครับ สมัครฟรีนะ เพื่อนๆไปสมัครได้นะ แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เสร็จนะ จากนั้นก็ไปทำการเทรด SAND ไปซื้อขาย SAND อย่างน้อยสัก1ถึงโทเค็นนะครับ ช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นนะ ก็คือวันที่ 3 ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 17 นะครับ ยังทันอยู่นะ 17 ก็คืออาทิตย์หน้าเลยนะครับ ยาวๆเลยนะ เขาบอกเพียงการเทรดแค่1 SAND เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ไปลงทะเบียนที่ลิงก์ของเขานะ ไปลงทะเบียนพาไปดูครับ นี่ ไปลงทะเบียนในหน้าเว็บ SAND นะครับ เข้าไป log on อะไรให้เรียบร้อย แล้วปกติเพื่อนๆก็เข้าไปใน SAND แล้วก็กดลิงก์ MetaMask ปกตินะ อย่างของพี่โจ ก็มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ของพี่โจก็อันนี้นะครับพอเข้าไปใน SAND ปุ๊บก็จะมีหน้าจออย่างนี้ เราก็แค่ไปลิงก์กับการกับอะไรไป sync กับ wallet เราก็คือการลงทะเบียนแล้วล่ะครับผม แค่นี้เองนะครับสำหรับการลงทะเบียน จากนั้นเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ากรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนตรงนี้นะ ไปดูกันนะครับ นี่ จากนั้นก็ไปกรอกแบบฟอร์ม นี่ครับข้างล่างนะครับ ก็ข้างล่างก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะสำหรับคนที่เทรดแล้วนะครับ ก็จะไปร่วมลุ้นกันเนาะ ไปร่วมลุ้นกันสำหรับคนละ 10 SAND นะ เป็นคนละ 10 SAND ก็เท่าไหร่อ่ะ 10 SAND 10 SAND คูณ 5 คูณ 34 ประมาณนี้นะคนละ 1,700 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น สำหรับคนที่มีอยู่แล้ว แล้วคนที่เล่นอยู่แล้วก็ไปรับกันฟรีๆไม่ใช่สิ ไปลุ้นรับกันนะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ยังไม่ได้ได้ทุกคนนะ ต้องลุ้นนะ โอเคครับ ต่อไปเป็นอีเวนต์ต่อไปเป็นอีเวนต์ที่ 4 นะอีเวนต์ที่ 4 นี่เขาบอกว่าไม่ใช่อีเวนต์สิ อันนี้เป็นข่าวที่มาอัปเดตนะครับ เขาบอกว่า The Sandbox เนี่ย อันนี้ข่าวดีพอสมควรนะกำลังจะมีแผนนะที่จะย้ายไปสู่ Polygon นะครับ chain ที่ชื่อว่า Polygon แล้วก็จะเปิดตัวคณะกรรมการที่ชื่อว่า ของอะไร Decentralized Autonomous Organization นะหรือ DAO เนาะ นะครับ DAO นะเขาบอกว่านี่ครับสาระอยู่ตรงนี้ The Sandbox เนี่ยเขามีการประชุมอันนี้มีลิงก์ที่มาที่ไปนะครับ จาก Decrypt ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆไปกดได้เลยนะ เนี่ยเข้ามาปุ๊บเขาข่าวอันนี้พี่โจเอามาจาก The Standard ของ The Standard ไทยนะครับนะประมาณนี้นะ ก็เชื่อถือได้ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นว่าเว็บเขานะครับ ที่เขาสัมภาษณ์กันมานะ นี่ครับเขาบอกว่ามีการสัมภาษณ์กับ Decrypt สื่อออนไลน์เกี่ยวกับคริปโตประเด็นเกี่ยวกับ Metaverse นะ แล้วก็บอกว่า Sandbox เนี่ยมีแผนที่กำลังจะย้ายไป chain Polygon นะครับ แล้วก็เปิดตัว DAO ในปี 2022 นะครับ ก็คือปีนี้แหละนะ ข้อดีคืออะไร การที่เขาย้ายไปที่ Polygon เนี่ย แปลว่าต่อไปแล้วเนี่ย ค่าแก๊สจะถูกมาก ๆ เลยเนาะ เพราะตอนนี้เรามีปัญหาในการซื้อขาย เหรียญกันแต่ละทีค่า fee นะครับ 700 up เลยนะ 500 700 เป็นพันก็มีนะครับ แล้วถ้าเราต้องเข้าไปเล่นเกมเขาจริงๆล่ะ ถูกไหมเวลาเราจะเข้าไปทำธุรกรรมรับเกมรับอะไรรับเหรียญรับอะไรเงี้ยมันจะโดนค่าแก๊สนี่ไม่คุ้มการรับเหรียญเลยนะ เขาก็เลยคิดว่าถ้า Ethereum ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เขาก็คงเขาตัดสินใจว่าจะย้ายไป Polygon แล้วเนาะ ทำไมไม่ไป Cardano ไม่ไป Binance นะ แต่ก็โอเคครับ เพราะว่า Polygon ก็ถือจะถูกเข้าไปอีกถูกกว่า Binance อีกนะครับ โอเค อันนี้เป็นข่าว อัปเดตเฉยๆนะครับ ก็มาแจ้งเพื่อนๆไว้เผื่ออนาคตเราก็จะมีส่วนร่วมในเกม The Sandbox มากขึ้นนะ ใน roadmap ที่เขาคิดว่าเขาจะย้ายไป Polygon นะทำให้เขาเนี่ยในเว็บของ The Sandbox เลยนะ ใน Gitbook ของเขาเลยนะครับ เขาก็เริ่มมีการที่จะพาไป stake นะ เหรียญที่ชื่อว่า mSAND กับ Matrix แล้วนะครับ อยู่ใน chain Polygon นะ นี่ฮะทำ liquidity ทำจับคู่เหรียญที่นี่ได้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะไป stake นะครับ ก็ไปร่วมที่นี่ได้เลยนะ ก็มีคู่เหรียญ ที่ stake ได้ตอนนี้ก็มี SAND กับ Ethereum เนาะกับอีกอันหนึ่งที่เปิดตัวใหม่คือ mSAND กับ Matrix นะครับ ส่วนวิธีการทำยังไงยังไม่รู้เดี๋ยวไว้พี่โจ๊ก ไปลองดูก่อนนะ ขอดูก่อนว่าเราจะ fail จากการที่ ซื้อ land ไม่ได้หรือเปล่า อาจจะไป stake รอแล้วนะครับนี่ฮะจะเป็นคู่เหรียญตัวนี้นะครับ นะฮะเป็น mSAND นะไม่ใช่เหรียญ SAND นะเป็นเหรียญ mSAND ซึ่งทำยังไงเดี๋ยวพี่โจ๊กไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมาบอกเพื่อนๆอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้นะอ่ะบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเขาเริ่มละที่จะขยับขยายไป Polygon แล้วนะในปีนี้แหละ โอเคครับ ต่อไปอีเวนต์ต่อไปนะอีเวนต์ใหญ่ของประจำคลิปนี้เลยก็ว่าได้เพื่อนๆทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมหมดเลยนะครับ ก็คือ Alpha Season 2 นะครับ Alpha Season 2 ก็คือเข้าไปเล่นเข้าไปเดินเล่นใน map เขาครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรเป็นเหรียญ SAND ได้มีโอกาสที่จะได้เหรียญ SAND นะ เขาเปิดซีซั่น1มาแล้วได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเปิดซีซั่น2แล้วนะ นี่ครับผม ก็ เหมือนเข้าไปแนะนำอ่ะเข้าไปดูว่าเกมเขามีอะไรบ้าง เข้าไปเล่นตามอีเวนต์ตาม quest เขาแล้วก็คนที่ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญนะครับ แต่ก็ต้องไปทำ quest แข่งกันกับคนอื่นนะ นี่นะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ณตอนนี้ที่เขายังไม่เปิดนะ ถ้าเข้าไปดูในหน้าเว็บเขาอย่างพี่โจให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเขาก็จะเริ่มบอกว่าซีซั่น1เนี่ยจบไปแล้วนะ แล้วก็ซีซั่น2นะครับนี่ซีซั่น2เนี่ย coming soon แล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้พี่โจก็ไปจอยซีซั่น1มาก็ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้รางวัลอะไรเลย เพราะว่า ticket เราก็ไม่ได้นะ โอเคครับนี่ครับจะ no เห็นไหมข้างบนจะเขียนว่า no alpha reward pass นะคือเขาขายกันแพงมากนะ เนี่ยเขาขายกันแพงมากนะครับตัว alpha pass เนี่ยครับ เราไปเอาฟรีๆได้เลยนะครับ โดยที่ต้องลุ้นต้องลุ้นวิธีการก็คืออย่างนี้ครับ เข้ามาที่ Twitter อันนี้นะ เดี๋ยวพี่โจจะทิ้งฟอร์มไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะ นี่ครับ เขาขอแค่ feedback เอง ขอแค่ feedback แล้วก็ไปลุ้น Alpha เอาไปลุ้นตั๋วเข้า Alpha ซีซั่น2กันนะครับ ก็วิธีการก็กดเข้าไปในฟอร์มตัวนี้นะ นี่ครับก็จะขึ้นหน้านี้นะ แล้วก็กรอกเข้าไปตามนี้ครับกรอกอีเมลของเรากรอก wallet ของเรา แล้วก็ทำไปตามขั้นตอนของเขานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น ก็เป็นข่าวสารที่เอามาบอกสำหรับเกม The Sandbox นะตอนนี้ที่พี่โจ๊กหาข้อมูลมาได้นะครับ ก็มีทั้งหมดก็มีตั้งแต่กิจกรรมเนาะรวมจนถึงอีเวนต์หรือข่าวสารที่จะมาบอกนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีอะไรมากกว่านี้ก็แจ้งกันมาใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ มาแจ้งเพื่อนๆที่เป็นสาวก The Sandbox กันนะ แล้วเราก็มาร่วมลุ้นมาร่วมทำแล้วก็มาร่วม คาดการเหรียญไว้ด้วยกันในอนาคตนะครับผม วันนี้มาสั้นๆแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ